โจทย์ลิมิต x ลบหนึ่งคูณกับ x ลบสองส่วนด้วย x บวกหนึ่ง เมื่อ x เข้าใกล้สองวิธีทำนะครับ ดึงโจทย์ลงมาครับ x ลบหนึ่ง คูณกับ x ลบสอง ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง สองนะครับแทนค่า x ลงไป โดยสองนะครับ จะได้เป็นสองลบหนึ่งคูณ กับสองลบสอง ส่วนด้วย สองบวกหนึ่งครับ สามนะครับคำนวณ จะได้เป็นสองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง คูณกับสองลบสองเหลือศูนย์ ส่วนด้วยสองบวกหนึ่งเป็นสาม จะได้เท่ากับ หนึ่งคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ ส่วนสาม ตอบ ศูนย์ใช่ไหม เอายังเออหนึ่งครับเท่ากับหนึ่งคูณศูนย์ส่วนสาม จะได้เท่ากับ หนึ่งคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ส่วนสามครับเท่ากับศูนย์ตอบศูนย์ครับ